สวัสดีครับพี่น้องครับ กับผมนาย Khon phonloka เกษตรกรไทยใจสู้นะครับพี่น้อง มื้อวานนี่ทำก้อนเห็ดเสร็จแล้วครับ มื้อวานนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ มื้อวานนี่ผมทำ 1,500 ก้อนเนาะครับพี่น้อง ทำเรียบร้อยเป็นเห็ดนางฟ้าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เตรียมจะเอาไปนึ่งเนาะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งก้อนมันสิตึงนะครับพี่น้อง จะเอาไปนึ่งในเตานึ่งผมเนาะครับเนาะ เพราะว่าอันนี้คือการทำก้อนเห็ดที่สร้างรายได้เลยเนาะครับพี่น้องเนาะ เราก็เตรียมพร้อมเนาะครับพี่น้อง เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเอาเข้าไปนึ่งในโรงเห็ดผมครับ ในพุ้นละครับ ในบริเวณพุ้นเนาะครับเนาะ เลียวไปเบิ่ง เห็นบ่ครับ มันคือเตานึ่งผมเนาะครับพี่น้อง เตานึ่งก็บรรจุได้ 1,500 ก้อนนะครับพี่น้อง ทำขึ้นมาเองครับพี่น้อง บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยากสนใจอยากเบิ่งก็ได้นะครับ เบิ่งแบบเบิ่งแปลนได้เนาะครับเนาะ บ่ได้ให้เสียหยังทั้งหลาย ไม่ให้เสียนะครับเนาะ ให้เบิ่งให้ฟรีครับ ถ้าเบิ่งแล้วก็ ถ้าว่ามันดีก็แชร์ออกไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมทำขึ้นมาเอง ทำเพื่อทำการเกษตร เพื่อสร้างรายได้ให้ตัวเจ้าของเองเนาะครับพี่น้อง ผมทำในครัวเรือนผมครับพี่น้อง มื้อวานผมอัดเครื่องครับพี่น้อง นี่ครับ มีเครื่องสี่หัวเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เครื่องสี่หัวที่อัดไปเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเราทำ คนงานก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ขี้เลื่อยก็เหลือบ่หลายครับพี่น้อง อยู่ข้างในแหละครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผมจะทำอยู่ 5,000 ก้อนนะครับเนาะ ทำอยู่ 5,000 ก้อนก็ทำอยู่ประมาณหว่าง 3 วันเนาะครับพี่น้อง เพิ่งทำเมื่อวานเสร็จเรียบร้อยก็นึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สิหยอดหัวเชื้อเนาะครับเนาะ เป็นขั้นตอนต่อไปเนาะครับพี่น้องเนาะ การหยอดหัวเชื้อผมก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งหลายคลิปหลายวิดีโอนะครับเนาะ เพราะว่าการทำหยอดหัวเชื้อนี่ต้องมิดชิดแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่ให้ลมเข้ามานะครับเนาะ การหยอดหัวเชื้อนี่นะครับเนาะ มื้อนี้มาแนะนำครับพี่น้องเอ้ย แนะนำการที่ทำก้อนเห็ดเนาะครับเนาะ สำหรับเห็ดนางฟ้าภูฐานน่ะ สูตรก็มีหลายสูตรเนาะครับเนาะ บางฟาร์มเพิ่นก็เอาสูตรที่เขาเรียกว่าสูตรเสมอครับ สูตรเสมอ บางฟาร์มเพิ่นก็เอาสูตรที่ก็บ่เสมอครับ แล้วแต่ฟาร์มผมนะครับเนาะ แต่ว่าฟาร์มผมนี่ก็สูตรเสมอก็ได้เนาะครับเนาะพี่น้อง สูตรเสมอก็คือเป็นสูตรพื้นฐานเนาะครับพี่น้อง เห็ดมันจะออกดีเด้อครับพี่น้อง ให้มาเบิ่ง ผมก็ทำในครัวเรือนของผมนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ การทำในครัวเรือนก็ในหน้าบ้านผมเลยก็ได้ครับพี่น้อง การทำในหน้าบ้านมันก็ดีอีกแบบหนึ่งครับ ตื่นเช้ามาเฮาก็ได้ เขาเรียกว่าได้มีรายได้เนาะครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็เก็บเห็ดเลยนะครับพี่น้องเอ้ย ก้อนเพิ่นจะพอดีนะครับพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งนะครับเนาะ เมื่อวานนี่ผมก็ทำให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ ทำหลายอย่างเลยครับพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐาน เห็ดนางรม มีเห็ดนางรมเนาะครับเนาะ เห็ดนางฟ้าภูฐาน เห็ดขอนขาว เห็ดหูหนู เห็ดฮังการีเนาะครับเนาะ แล้วก็เห็ดหลายๆอย่างครับที่ผมทำเนาะครับเนาะ ทำมากะเพื่อจะสร้างรายได้ให้ตัวเจ้าของเองนี่แหละครับพี่น้อง ก็ดีนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมก็เรียนมาในโครงการเนาะครับพี่น้อง เรียนมาในโครงการ 9101 นะครับเนาะ ก็ตั้งแต่ พ.ศ. 2560 นะครับพี่น้อง ตั้งแต่ พ.ศ. 2560 ครับพี่น้องเอ้ย ทำมาก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ ครับพี่น้องเอ้ย จักหน่อยผมสิเอาเข้าไปในโรงเรือน จักหน่อยผมสิเข้าไปในหม่องที่จะนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าบรรจุมันสิได้หลายส่ำใดเนาะครับเนาะ จักหน่อยไปเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง ผมจะเข็น อาศัยรถเข็นไปเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผมจะใส่รถเข็นไป เพราะว่าผมจะยู้ไปใส่อันหม่องเตาที่ผมนึ่งเนาะครับพี่น้อง ก็ใส่ก็ประมาณห้าแถวครับพี่น้องเอ้ย ห้าลังเนาะครับเนาะ ลังหนึ่งก็มี 12 ก้อนครับพี่น้องเอ้ย ลังหนึ่งก็มี 12 ก้อน เฮาก็ใส่ให้เต็มแล้วก็ดันไปพุ้นครับพี่น้องเอ้ย อันนี้คือการเราจะเอาไปนึ่งก้อนเห็ดเนาะครับพี่น้องเนาะ การนึ่งก็สำคัญเด้ครับพี่น้องเอ้ย นึ่งก้อนเห็ดนะ นึ่งให้มันสุกเนาะครับพี่น้องเนาะ การนึ่งเห็ดให้มันสุกมันก็ดีต่อการทำเห็ดเนาะครับพี่น้อง มันจะบ่มีเชื้อโรคนะครับพี่น้อง เราชอบเห็ดหยัง เฮาก็เอาไปหยอดใส่นะครับพี่น้อง แต่ผมชุดนี้ผมจะเอาเป็นนางฟ้านะครับ ชุดหน้าผมจะทำเป็นก้อนเห็ดขาวนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะเข็นให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้อง เข็นมาไปนำกันครับพี่น้อง เฮาก็ดันขึ้นมาข้างบนนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าผมเรียงไว้อยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ขนมานี่ แม่บ้านเพิ่นก็ขนซอยเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่มีคนงานมาขนเนาะครับพี่น้อง เฮาก็ทำแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ทำไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ จนกว่าว่ามันจะเต็มเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าบรรจุได้ 1,500 ก้อน บรรจุได้ 1,500 ก้อนนะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ก็ทำงานอยู่ในสองคนนะครับเนาะ อยู่ในครัวเรือนเนาะครับพี่น้อง เฮาก็ต้องทำ เฮาก็ต้องทำเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ทำก็บ่ได้เด้ครับพี่น้อง อันนี้คือการสร้างรายได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งทางในเนาะครับพี่น้อง ย่างมาเบิ่งทางในก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนที่จะขนเข้าไปให้มันเต็ม ว่าเฮาไปขนนี่ เป็นแถวแบบใดเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ผมสิพาย่างไปเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมสิเว้าสู่พี่น้องฟังก่อน ผมทำในครัวเรือนผมอีหลีนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้ ข้างบ้านผมนี่คืออันที่อนุบาลเห็ดเนาะครับพี่น้อง นึ่งแล้วเฮาก็หยอดหัวเชื้อ เฮาก็ไปอนุบาลไว้บางชั้นนะครับพี่น้อง ผมสิพาย่างไปเบิ่งเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือผมจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ในการที่เฮาจะวางไว้เนาะครับพี่น้อง วางไว้แล้วก็เอาขึ้นไปสูงๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง แบบนี้แหละครับพี่น้อง เห็นบ่ครับดิ ผมจะเอาขึ้นไปข้างบนนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เอาขึ้นไปข้างบนจนถึงพี้เลยครับพี่น้อง เพราะว่าผมทำเตากะออกแบบเองเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพื่อจะง่ายเนาะครับพี่น้อง ง่ายแนวใดคือเราบ่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อ อันซื้อก็หลายบาทนะครับพี่น้อง เฮาก็ซื้อแต่เหล็กซื่อๆ ครับ ซื้อแต่เหล็กนี่แหละครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ผมจะทำเป็นมุมโค้งสูงขึ้นข้างบนนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง นี่คือการทำก้อนเห็ดเนาะครับพี่น้อง การนึ่งก็ผมก็ใช้แก๊สนะครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าในหม่องที่ผมอยู่นี่คือเป็นหมู่บ้านเนาะครับเนาะ คันไปดังไฟหรือว่าไปก่อไฟ มันก็บ่ดีต่ออันบ้านเนาะครับเนาะ มันสิควันใส่บ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็อันนี้ผมก็ซื้อเอามาเนาะครับเนาะ อันนี้ซื้อมากันเตานึ่งผมก็ซื้อมาเนาะครับพี่น้องเนาะ เตานึ่งผมก็ซื้อมาแล้วก็มาอันเขาเรียกว่ามาดัดแปลงเอาพร้อมครับพี่น้อง เพราะว่าผมนึ่งครั้งละ 1,500 ก้อน มันจะ เขาเรียกว่าความดันแฮงครับ ความดันสูงนะครับ เตานี่เนาะครับพี่น้อง หม้อนึ่งนี่เนาะครับพี่น้อง ใช้แก๊สนะครับเนาะ ผมก็สังเกต ผมก็เอาเกวัดคือใช้สายยางครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ สายยางดึงขึ้นดึงลง เอาน้ำใส่ เวลาน้ำใส่เต็มแล้วก็น้ำเพิ่นสิขึ้นมาถึงหม่องนี้ เราก็หยุดเนาะครับพี่น้องเนาะ เวลาเปิดเตาได้ประมาณบาง 30 นาที เกมันสิเดินเลยครับพี่น้อง เพราะว่าความร้อนกำลังมาเนาะครับพี่น้องเนาะ ความร้อนกำลังมาเนาะครับเนาะ เฮาก็สังเกตเบิ่งในน้ำครับ แต่เวลาน้ำบกน้ำลงจังซี่ เฮาก็เติมน้ำใส่ได้นะครับ มาเติมน้ำหม่องนี้ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เติมใส่หม่องนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ผมสิเอาสายยางเติมใส่หม่องนี้ แล้วก็พักน้ำอยู่หม่องนี้ เพิ่นก็ไหลลงมาข้างล่างนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ไหลเข้าไปในหม่องบริเวณนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย เฮาก็คอยดูนะครับเนาะ คอยดูเกที่ผมทำมา อันเกนี่สายยางนี่ผมทำเองนะครับพี่น้อง เพราะว่าอยากให้ฮู้จักเนาะครับพี่น้องเนาะว่าเฮาทำแล้วน้ำมันสิลดลงส่ำใดเนาะครับพี่น้อง ถ้าน้ำถึงระยะนี้เฮาก็ปล่อยน้ำใส่ได้ครับ ค่อยๆ ปล่อยรินใส่เนาะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสิปล่อยแฮงๆ ใส่บ่ได้ครับ เปิดค่อยๆ รินเข้าไปได้ครับพี่น้อง มันก็ค่อยกระตุ้นกระตุ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ค่อยไหลๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ความร้อนมันก็ยังอยู่คงที่ครับ ถ้าเฮาไปเปิดแฮงทีเดียว ความร้อนมันก็ เขาเรียกว่าดรอปลงนะครับ ดรอปลงก็คือเย็นลงนะครับเนาะ เกเพิ่นก็สิตกลงเลยครับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งฝั่งนี้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้คืออากาศหายใจเพิ่น เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ อากาศหายใจก็คือหม่องนี้ครับ เวลานั้น 2 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วครับ อุ่นไว้ 2 ชั่วโมงนะครับเนาะ ชั่วโมงที่ 3 เฮาก็เปิดอันนี้แหละครับ เห็นบ่ครับ ปิดเปิดได้ เห็นบ่ครับ ชั่วโมงที่ 3 คือเปิดไป เปิดเลยครับพี่น้องเอ้ย ที่นี่ก็อายนี่ก็ออกมาครับพี่น้อง เห็นบ่ ควันความแรงของเพิ่นน่ะออกมาครับ จับเวลาได้ครับ ชั่วโมงที่ 3 4 5 ก็จับเวลาได้ 3 ชั่วโมงครับ ก็คือสุกครับ รวมแล้วก็คือ 5 ชั่วโมงเนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องคงสิเข้าใจบ่ครับพี่น้อง ข้างหลังผมนี่ ผมทำมาเนาะครับเนาะ ผมสิพาไปเบิ่งเกพร้อมครับพี่น้อง เกวัดก็คือเกที่ เกวัดอุณหภูมิเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อันนี้คือเกวัดอุณหภูมิ จะเห็นดีบ่ครับพี่น้อง มันจะใส บ่ค่อยชัดเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ 95 95 หรือถึง 100 เนาะ บ่ถึง 100 เด้อครับพี่น้องเอ้ย บ่ถึง 100 เฮาก็ต้องจับเวลาเลยนะครับ 95 หรือ 91 ก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเตานี่มันฮ้อนแฮงนะครับ เวลาอบเข้าไปแหละ ได้ครับพี่น้องเอ้ย มันจะร้อนแรงมากนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง ภาพรวมก็แบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องป้องปายเบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าการทำการเกษตรว่า ผมก็อยากแนะนำสิ่งดีๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ การนึ่งเห็ดนะครับพี่น้อง เห็นบ่ มีเกเรียบร้อย เพราะว่าเราทำแบบ เขาเรียกว่าปลอดเชื้อนะครับเนาะ ต้องฆ่าเชื้อให้ตายนะครับเนาะ เราจึงเอาเห็ดหรือเชื้อเห็ดใส่ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ นั่นก็คือฟาร์มผมเองเนาะครับพี่น้องเนาะ ฟาร์มผมก็บ่ได้ใหญ่ดอกครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทำในครัวเรือนเนาะครับพี่น้องเนาะ ทำในครัวเรือนก็ทำไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้องเนาะ เพื่อจะสร้างรายได้ให้ตัวเจ้าของเองนะครับพี่น้องเอ้ย เราบ่จำเป็นบ่ต้องคิดมากหลายนะครับเนาะ ประตูปิดผมก็ทำเองครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ อันนี้ขอบยางเนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ขอบยางอัดไว้ เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นประตูปิดครับ ทำสร้างขึ้นมาเองนะครับพี่น้อง ปิดแบบ เขาเรียกว่าปิดแบบสนิทเลยนะครับพี่น้อง บ่ได้ให้มันรั่วออกไปเนาะครับพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเนาะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ถ้าว่าวิดีโอนี้มีความรู้แล้วครับเนาะ มี เขาเรียกว่าสิ่งดีๆ ก็แชร์ออกไปเนาะครับพี่น้องเนาะ มีความรู้ก็ดี ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ วิดีโอนี้ก็ดี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ